ผู้ใหญ่บ้านเผยนิสัยคาดไม่ถึง หน่อง ท่าผา ลูกน้องคนสนิทกำนันนกนครปฐม ปิดฉากสุดท้ายของมือปืนนายหน่อง ท่าผา ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญเนื่องจากคนร้ายได้ยิงปืนต่อสู้ตำรวจหลายนัด ทำให้ชุดสืบสวนกองบังคับการสอบสวนกลาง ได้วิสามัญหน่อง ท่าผาหรือนายธนัญชัยมันมากอายุ 45 ปี หลังจากที่หลบหนีมาที่ซอยโรงเจร้างหลังวัดแท่นดงรังอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้มีรายงานว่าหน่อง ท่าผาเกิดในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มีภรรยา2คน คนแรกอยู่ที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่ง ส่วนภรรยาคนปัจจุบันอยู่ที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่ง มีบุตรด้วยกัน1คน ทำธุรกิจสีเทาปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหด และรับจ้างทวงหนี้ จึงต้องพึ่งบารมีผู้มีอิทธิพลอย่างกำนันนกเพื่อให้ปกป้อง จนกำนันนกไว้วางใจเรียกมาอยู่ด้วยกัน ส่วนนิสัยหน่อง ท่าผายังพบว่าเป็นคนชอบพกปืนและมีอาการเมามักถูกเอาปืนออกมายิง เคยถูกดำเนินคดียิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ที่ตำบลสามควายเผือกเมื่อปี 2558 ถึง 2559 ที่ผ่านมา ทว่าด้านนายชมชายสุดตา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลหนองกบ ที่ได้เดินทางมายังบ้านของหน่อง ท่าผา บอกว่ากำลังจะพาญาติของหน่อง ท่าผาไปที่สภ.ท่าช้าง ซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีพฤติกรรมเป็นมือปืน เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน 3-4 ปี จะเห็นว่าทำกินปกติไม่มีนิสัยอันธพาล เป็นคนยิ้มแย้มยกมือไหว้ทักทายตลอด